นิทานชาดกเรื่อง อรรถกถาวิสวันตชาดก ว่าด้วย ตายเสียดีกว่าดูดพิษที่คายออกแล้ว ณ พระวิหารเชตวัน พระพุทธเจ้าทรงปรารภเรื่องของพระสารีบุตรเถระ ก่อนจะตรัสเล่าเรื่องชาดกอันลึกซึ้ง ครั้งหนึ่งในฤดูฝน พระสารีบุตรฉันของขบเคี้ยวที่ทำด้วยแป้ง พวกชาวบ้านเห็นก็พากันนำของมาเติมเต็มให้พระสงฆ์มากมาย จนเหลือเฟือ พระภิกษุทั้งหลายจึงช่วยกันแบ่งของที่เหลือไว้สำหรับพระภิกษุที่ออกไปบิณฑบาต บ่ายวันนั้น พระภิกษุหนุ่มลูกศิษย์ของพระเถระเพิ่งกลับจากการออกบิณฑบาต เมื่อเขารู้ว่าของเคี้ยวที่ตั้งใจเก็บไว้ให้ตน ถูกพระสารีบุตรฉันไปหมดแล้ว ก็มิได้โกรธเคือง กลับยิ้มแย้มแล้วพูดทีเล่นทีจริงว่า ของอร่อยใครบ้างจะไม่ชอบเล่าขอรับ คำพูดนี้ทำให้พระสารีบุตรสะเทือนใจ ท่านรู้สึกว่าแม้จะไม่มีเจตนาแย่งของใคร แต่หากสิ่งนั้นถูกเตรียมไว้เพื่อผู้อื่น ท่านก็ไม่ควรรับมันมาเป็นของตนเอง ตั้งแต่นั้นมา พระสารีบุตรปฏิญาณตนว่าจะไม่ฉันของขบเคี้ยวที่ทำด้วยแป้งอีกเลย เรื่องนี้แพร่สะพัดไปในหมู่พระภิกษุทั้งหลาย จนวันหนึ่ง พวกเขาพูดคุยกันถึงความตั้งมั่นของพระเถระ พระพุทธเจ้าทรงสดับรับฟัง แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่เพียงชาตินี้ที่พระสารีบุตรเป็นผู้หนักแน่น แม้ในอดีตกาลเขาก็เคยเลือกตายดีกว่ากลับคำของตนเอง แล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีต กาลครั้งหนึ่ง ณ กรุงพาราณสี มีหมอผู้หนึ่งเป็นปราชญ์แห่งศาสตร์รักษาพิษ เขาเชี่ยวชาญมนต์และโอสถ สามารถช่วยผู้ถูกงูกัดให้รอดชีวิตได้ วันหนึ่ง ชายชาวบ้านถูกงูพิษกัด ญาติพี่น้องรีบพาตัวมาหาหมอด้วยความตื่นตกใจ หมอพินิจแผลแล้วเอ่ยว่า มีสองทางให้เลือก พวกท่านอยากให้ข้าทำยาแก้พิษ หรือให้เรียกงูตัวนั้นมา แล้วให้มันดูดพิษออกเอง ญาติญาติคิดว่าหากงูเป็นผู้ดูดพิษออกเอง ย่อมเร็วและปลอดภัยกว่ายา พวกเขาจึงเลือกทางหลัง หมอจึงบริกรรมมนต์เรียกงูมา ไม่นาน งูพิษตัวเดิมก็เลื้อยมาด้วยท่าทางสงบนิ่ง หมอถามมันว่า เจ้าเป็นผู้กัดชายผู้นี้ใช่ไหม งูตอบเสียงเย็น ว่า ใช่ ข้ากัดเอง ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงใช้ปากดูดพิษออกจากแผลของเขาเสีย งูสะบัดหัวตอบทันที เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เคยดูดคืนพิษที่คายออกไปแล้ว และจะไม่มีวันทำเช่นนั้น หมอจึงสั่งให้ลูกมือก่อกองไฟ แล้วบอกกับงูว่า ถ้าเจ้าไม่ดูดพิษคืน ก็จงกระโจนเข้ากองไฟเถิด งูจ้องเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง ก่อนกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า พิษที่ข้าคายไปแล้ว ข้าย่อมไม่กลืนกลับเด็ดขาด หากต้องเลือก ข้ายอมตายเสียดีกว่า กล่าวจบ งูเลื้อยตรงไปยังเปลวไฟ หมอเห็นความเด็ดเดี่ยวของงู จึงรีบร้องห้ามไว้ พอเถอะ เจ้าไม่จำเป็นต้องตายเพราะเรื่องนี้ เขาหันมารักษาชายผู้ถูกกัดด้วยโอสถและมนต์จนพิษถูกขจัดสิ้น แล้วจึงกล่าวแก่เจ้างูว่า จากนี้ไปอย่าได้ทำร้ายใครอีกเลย งูรับคำแล้วเลื้อยหายไปในพงไพร เหล่าพระภิกษุทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้วต่างเปี่ยมศรัทธาในปณิธานอันมั่นคงของพระสารีบุตร แล้วยังซาบซึ้งในสัจจวาจาที่แม้แต่งูยังยึดมั่น จึงไม่แปลกเลยที่พระอัครสาวกจะตั้งมั่นในสัจจะของตนเช่นกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรแม้จะต้องสละชีวิตก็ไม่ยอมรับคืนสิ่งที่ตนทิ้งเสียแล้วครั้งหนึ่งเลย ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มา ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า งูในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนหมอได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ